ครูครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดีท่านเกษตรหน่วย
สวัสดีครับครู โอ้ทำอะไรอยู่ล่ะครับครู
กำลังดูกล้าหอมแบ่งอยู่พอดีจะได้เตรียมลง
ลงได้เยอะนะครับปีนี้ครูมีอะไรล่ะครับ
นี่ เขาเอามาให้ทดลอง
โอ้ยานะครับครูเพราะว่า มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพครูด้วย แล้วก็พอไปตกค้างในดินไหลลงน้ำ เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยครับครูผมว่า น่าจะหาแบบอื่นที่เป็นปลอดภัยแบบชีวภาพเดี๋ยววันหลังผมมาเยี่ยมครูเดี๋ยวผมถือมาฝากแล้วกันนะครู
นั่นแหละ นั่นแหละเห็นแล้วไหมนี่เดี๋ยวพามาดูนี่
ครับโอ้ครับมีอะไรบ้างครับครู
นี่ของดีเราเกษตรดูนี่กำลังเตรียมไว้
โอ้ดีนะครับครู
อยากจะให้ช่วยหาพันธุ์กบให้ด้วย
หลากหลาย ได้ครับเมื่อยมือดีกว่าเมื่อยปากนะครับครูสมดังที่ คำพ่อหลวงท่านสอนไว้นะครับครูเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเราเลยนะครับครู
ถูก
One two three four
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆ
ดีมาก
ถึงเธอ วันใดจะไป
เฮ้ยคีย์บอร์ดเฮ้ยไป
เสียงบรรเล
คีย์บอร์ด
ง
ไปเข้ากัน
และพิจารณา
สองส่ง
เมื่อยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยจับจ้อง ฟ้าเรื่องราว
คีย์บอร์ดเล่นไป ถูก เยี่ยม โอเค คีย์บอร์ด นิ่งๆกีตาร์ ไปเรื่อยๆโอ้เอาอีกแล้วไปเรื่อยแต่ว่าน่าจะมี ปัญหาแบบเนี้ย
ครูมา
ว่าแล้ว เสียงอะไรวะ
เสียตลอด
โอ้ ทำไมมันเช้าเร็วแล้ววะ
ตื่นเช้ามากินข้าวก็ไม่ได้ มันช้ำชอกใจและเกรงไปเกรงมาโอ้คนละมัน
ไม่เรียกเลย อะไรวะ นี่ ไป
เอา ตักข้าวให้พี่ดินเขาดาวเอ้ย
โอ้ยมาที่ทำไมพวก โอ้ย
แม่โพธิ์ศพนี่เขาจะเป็นสาวงาม
ครับ
เขาจะลงมาชมเชยมาเสวยอาหาร แต่ว่าผู้ชายคนนี้พอแลเห็นก็คิดว่าเป็นสาวงาม ก็เลยนึกชอบนึกรักก็เก็บไปกอดไปจีบเขาก็เลยเขาหนี
น่า
ตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็เลยมาให้ผู้ชายเรียกขวัญเขา
โอ้
ยายก็รู้มาแบบนี้ยายก็เล่าลูกเล่าหลานสู่ฟัง ขอเชิญแม่โพธิ์ศพแม่โพสี แม่นางจันทีแม่ศรีสุดา แม่นางมะลิวันแม่นาง จันสุดา ขอเชิญวันนี้วันดีลูกจะขอเรียกขวัญข้าว ขอให้แม่ลงมาชมมาเชยขวัญข้าวอยู่ทางทิศเหนือขวัญเกลืออยู่ทางทิศใต้เลี้ยงดูลูกมาจนใหญ่เถิดเจ้าแม่ประคุณเอ๋ย
สาธุสาธุสาธุเอา โอ้ยสุดบุญแล้วยายเลย
สนุกอยู่กับสาวบ้านนา รักกันนะ เอาที่นาบ้าน
ไป
อ้าวสวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับกำนันโทสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน สบายดีนะ
โอ้
พอดีวันนี้ผมมีธุระจะคุย
งานมาอีกแน่นอนกำนันมา
เรื่อง งานนิดหน่อยครับ
เอาเชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องซ้อมดีๆนะกำนันมาทุกครั้งนี่มี
อีกรอบ
อีกรอบ
ว่า มันมีเรื่อง ที่ประชุมเขาพูดมาว่า จะไม่ให้วงของพ่อครูไปทำการแสดงครับ เราต้องเปลี่ยนวงครับ
มันเป็นมติที่ประชุมด้วยครับ วงอาจารย์ก็เล่นหลายปีจำเจต้องการวงเปลี่ยนใหม่
ก็ ไม่เป็นไรครับปีนี้ก็มีแปลกๆใหม่ๆมั่งก็ดีครับ ต้องขอบคุณครับที่กำนันยังให้ความเมตตาเรามาตลอด
ครับผม ไม่มีอะไรแล้วผมก็จะลาแล้วครับ ครับ
ครับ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 
ขอโทษอะไรครับครูครับ
ครับ
วันนี้เรามีแกงเค้กใส่กากหมูนะของชอบของครูนะ
ร่วมร้อยกว่าปีเนี่ยโยมหลังจากเพียงที่
เอ้าครู สวัสดีครับเสียใจด้วยนะครับครูที่ไม่ได้เอาวงครูมาเล่นวันนี้ครับ
เป็นไรเขาได้ประชุมกันแล้วตามใจชาวบ้านไปเข้าไปดูด้วยกัน
ครับ ครับ
หรือว่าหลายเจ้าวาดว่าไว้อย่างนั้นโยม จนมาถึงหรือว่าเป็นผู้ประกาศหรือว่าผู้ประชาสัมพันธ์กันไปโยม ก็ถือว่าสร้างคุณงามความดีเลยจ้า ทำดีไว้ให้คนเกรงดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่การทำตัวรักตัวกลัวกรรมอย่าทำชั่วจะหมองมัวหม่นไหมไปเมืองผีจงเลือกทางหรือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โยม
พ่อหนูขอไปเที่ยวนะพ่อ
ได้สร้างได้ บูรณะปฏิสังขรณ์มาก็หลายเจ้าอาวาสเนาะ ก็จะมีประวัติความเป็นมาในโยม หรือว่ามีตำนานในโยมเนาะจะมีประวัติความเป็นมาก็ ได้บูรณะปฏิสังขรณ์มาก็หลายเจ้าอาวาสเนาะหรือว่ามีตำนานนะโยมเนาะจะมีประวัติความเป็นมาก็หลายพระเกจิหรือว่า
ไปเที่ยวบ้านฉันสักวันนะเธอ ที่ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ ไปเว้ากันแน่น้ำแม่สีไพร ผ่านวัดบ้านไร่กราบหลวงพ่อ คู องค์ใหญ่มอดินสินไม่งามตา ปลูกพริกจินดาและข้าวปลาเพิ่มพูน มีเงินหลายๆเก็บไว้เป็น ทุน ใส่ซองทำบุญกฐินผ้าป่า ไป ด่านไปด่านขึ้นทดบ้านดาวไป ไม่เล่าต้องหัดเว้าลาวนะคะ ไป ด่านไปด่านขึ้นทดบ้านเรา
เฮ้ย ครูมา
กี่ครั้งแล้ว
ไป กินข้าวจิ้มแจ่วน้ำพริกแมงดา
ดูเลย
ไป ด่านไปช่วยพ่อฉันไถนา ขับรถคู่บตา ปลูกอ้อยมันถั่วงา นะพี่ ชาย
ครู พยายาม ประคับประคองพวกเรามาตลอด เพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกัน ไปจนตลอดรอดฝั่ง แต่ตอนนี้ ปัญหาทุกอย่างมันรุมเร้าเข้ามา จนไม่อาจจะแบกรับไหว ถึงขนาดเราจะต้อง ยุบวง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครูทำงี้ได้ไงครับ เราผมจะไปทำมาหากินยังไงครับครู งวดรถมอเตอร์ไซค์ผมไม่ได้ส่ง2 เดือนแล้วครับ
ใช่ครับครู ค่าเทอมผมอีกยังไม่ได้จ่ายเลยครับ
ครูยุบวงไม่ได้ครับ ผมไม่บอกก็ไว้หมดแล้ว ผมจะซื้อของใหม่ เอาเงินมาจำไม่วางไว้หมดแล้วแล้วผมจะเอาตังค์ไหนจ่ายเขาล่ะที่นี่
มึงฟังครู มึงไม่ได้ยินนี่ครูมีภาระ
กูก็ฟังอยู่นี่ไง
ครูบอกว่าไงก็มันไม่มีงานมันไม่มีเงินเราจะอยู่ยังไงกัน
ไม่มีงานยังไง
พวกมึงอ่ะเป็นภาระของครูเหมือนกันแต่พวกมึงเนี่ย
ภาระยังไงภาระยังไงไม่มีงานเพราะอะไร มันจะมีงานได้ยังไงก็คนนี้มันไปตีกันอยู่หลังเวทีพี่ทีนกับคนนึง
อ้าว
พาเด็กน้อยกินเหล้าถึงเวลากับพาคนบอย
ไม่ต้องเลย
ตีเขา
ทั้งไอ้บัสทั้งไอ้ไบนะพวกมึงทั้งหมดเลยพวกมึงอ่ะโกงเงินค่ากับเขาครู มึงเอาเงินไปซื้อเบอร์ซื้อหวยหมด
กล้าพูดความจริงไหมไอ้ดินมันก็รู้
มึงอ่ะเข้าใจผิด
เข้าใจผิด
มันไม่มีเงินครูมีนี่มึงเคยเห็นบ้างไหม
กูไม่สนใจตรงนั้นหรอกจริงนี่คนหนึ่งใหญ่ไม่ใหญ่
มึงต้องพูดเลยพวกมึงตัวดี
ถูก
เลยมึงเคยทำประโยชน์ให้กันละวงไหม
ผมมึงมีประโยชน์กันจังแหละครับมอไซค์มันวันเนี่ย
เรื่องของกู
ไอ้นี่ก็ยายใจโตมีเงินมีตังค์ไหม
มึงอย่า
ไปสั่งของเขามามึงมีเงินไหม
เอ้าเรื่องของกูไหม
ที่เวลามึงเมาอ่ะมึงเมาแล้วมึงตีกันนะเขา
เราจะมาขอเงินครูเขาทำไมกัน
กูเสียเงินกับพวกมึงไปกี่แสน
อะไรเสียเงินอะไร
พูดมา
มึงทั้งหมดเลยทั้งไอ้บ้านไป
กูเสียเงินกับมึงไปกี่แสน
เดี๋ยวจะผ่านหน่อยตีกัน
มึงจะเอาล่ะ
เอาเลยใหญ่ๆอยู่นะจริง
ไอ้ออฟไอ้เกม พวกมึงไอ้เนี่ยเรา
ฉันพูดถูกไหม
เด็กด้วยมันจะไม่เคารพ
มึงดูครูมึงดูครูมึงดูครู
รู้แล้ว
ไม่เคารพ
มึงไม่เคารพครูเลยเหรอ
เคารพกันไหมล่ะ
มึงเคยทำอะไรคุณครูภูมิใจไหม
พวกเห็นแก่ตัวกูไม่อยู่กันเลย
พวกมึงกัดกันยังก็มา กินข้าวโมอะไรกันแท้ๆมึงไม่มีสำนึกเลยดิไม่นึกสงสารกูหรอกไหม
ไป ไม่อยู่ได้เฮ้ย อยู่กับมึงมึงอะ
ไปพวกมึงไปไหนก็ไป
เอ้าพี่บัสจะทำอะไรน่ะ แกจะไปไหน
กูประกาศยุบวงอยู่มึงก็ได้ยินอยู่ไม่ใช่นี่ไป กูมันมีภาระ มึงก็รู้อยู่ช่วงนี้ครูไม่มีเงินละ มึงน่ะมันตัวคนเดียว กูมีภาระ กูฝากมึงดูแลครูด้วยไปละ
แกจะทิ้งฉันไปอย่างนี้เลยนี่ แกมันก็เห็นแก่ตัวคือกันแหละ
ฝนยังไม่ขาดสาย น้ำตายังคงไหลอยู่ เมื่อดวงตะวันที่เฝ้า ดูข้าวทุกรวงให้งอกงามลับหายไปจากฟากฟ้า ท้องทุ่งนาชีวิตก็ช้ำน้ำตา นอง แต่รักยังไม่ขาดสายแสงตะวันยังฉายส่อง ใจลูกยังเห็นทุ่งทองเหลืองเรืองรองรวงเรียว กล้าที่พ่อต่อรวงไว้ รักยังมีให้ลูกเกี่ยวตะวันหนึ่งเดียวดวงของพ่อยังส่องนา5 ธันวาทุกปีหลังเกี่ยว วางคันเขียวหอบรวงความรักเข้ามา
ไม่ต้องร้อง อยู่กับพ่อครูนี่แหละ
แม้ปีนี้จะเกี่ยว
แกต้องหนักแน่นเว้ย
เรียว
ฉันจะเรียกเองว่าไอ้ดินแล้วกัน แกมันจะได้ตระหนักก็กลายเป็นคนหนักแน่นอดทนนะสู้นะ ไป
ดาวเอ้ย แกอย่าไปโกรธครูเลย ที่ครูเขาไม่ให้แกเป็นนักร้องอ่ะ ครูเขาไม่อยากให้แกลำบากเหมือนครู เขาอยากให้แกตั้งใจเรียน แต่ถ้าแกอยากเป็นนักร้องอ่ะ แกก็ทำให้มันเต็มที่ อาเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะครูเขาคงจะเข้าใจ
หาเรื่องกับใครมาอีกกันเนี่ย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรได้ไง พวกแกเนี่ยหาแต่เรื่อง เอาเช็ดซะก่อน เป็นไรมาดาว
พอดีไอ้ฟางนักเลงท้ายบ้านค่ะพ่อเขาจะมาลวนลามพี่ดินก็เลยช่วย
เอาแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก นิดหน่อยลูกผู้ชายเว้ย ไปอาฆาตเขาล่ะ
เขามันมีแค่นี้นี่ ทุกคนก็ทำงาน
เราไม่มีพี่เอ็งปลูกผักกินก็กินผัก
เอางี้ดีกว่า
ไป
เอางี้ว่ะ ผมเสียสละดีกว่าทุกคนกินไปเลยเดี๋ยวทุกคนไม่อิ่มอีกแหละ เดี๋ยวผมไปกินกูข้างนอกดีกว่า มีแค่นี้นี่ใครจะกินลงมา
แค่นี้ไงผักนี่ไงผักพริก
กินก็เหนื่อยหมดมันด้วยกันไป
แม่ไม่กินไป
ไม่กินไปกินข้างนอกเนี่ย
อยู่ทำไม หาอะไรได้ก็หาไป
กูก็เหนื่อยคือกันกูก็ทำงาน
ไปเลย
กินแค่นี้เหรอ
ไอ้เอ็งจะไปว่ามัน
ไปเว้ย
เอ้าใบมาไง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ เนาะ
ครูเป็นไงบ้าง
พี่เหตุการณ์วันนั้นน่ะ พี่ก็รู้อยู่เนาะ ครูแกเสียใจหลาย เนี่ย2-3 วันมาแล้วครูก็ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำเลยพี่ ไม่เหมือนกับสมัยที่เองอยู่ด้วยกันหลายๆคนพี่ นี่ก็ปล่อยครูทิ้งไว้คนเดียวไงผมก็ขอตัวกลับก่อนนะพี่เด้อยังไงผมจะมาส่งข่าวๆให้ดอก
เดี๋ยวฝากกระต้มมาให้ครูหน่อยเว้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครูครับ ข้าวครับ ครูต้องกินอะไรมั่งนะครับ ถ้าครูล้มไป พวกผมจะอยู่ยังไงกันครับครู
แม้ปีนี้จะเกี่ยวรวงข้าวเรียวทั้งน้ำตา แต่5 ธันวาปีนี้จะยังเหมือนเดิมข้าวจะยังคงคอม
คิดถึงตอนครอบครัวเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
น้อมร่วงลงกราบดิน
ป่านนี้ทุกคนจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
พ่อผู้เป็นภูมิน พระเจ้าแผ่นดินของข้
คิดแล้วก็ใจหาย
ถ้าพ่ออยู่คงจะดีกว่านี้สิเนาะ
าว ข้าวที่ต่อช
พ่อจะรู้ไหมว่าทุ่งนาของพ่อสวยงามแค่ไหน
ีวิต ด้วยแสงทองที่ส่องเรา
เองเหลือสี่คนน่ะเองจะไหวไหมน่ะนะใบ
พ่อคือขวัญข้าวของลูกหลานชาวนาไทย5 ธันวาทุกปี หลังเกี่ยว วางคันเขียวหอบรวงความรักเข้ามา แม้ปีนี้จะเกี่ยวรวงข้าวเรียวทั้งน้ำตา แต่5 ธันวาปีนี้จะยังเหมือนเดิมข้าวจะยังคงคอมน้อมร่วงลงกราบดิน พ่อผู้เป็นภูมิน พระเจ้าแผ่นดินของข้า ข้าวที่ต่อชีวิต ด้วยแสงทองที่ส่องเรา พ่อคือขวัญข้าวของลูกหลานชาวนาไทยข้าวที่ต่อชีวิต ด้วยแสงทองที่ส่องใจ ลูกหลานชาวนาไทย น้อมใจกราบพ่อ ผู้เป็นขวัญข้าว
ฝนยังไม่ขาดสาย น้ำตายังคงไหลอยู่เมื่อดวงตะวันที่เฝ้าดูข้าวทุกรวงให้งอกงาม
ลับหายไปจากฟากฟ้า เนื้อทุ่งนาชีวิต ก็ช้ำน้ำตานอง
แต่รักยังไม่ขาดสายแสงตะวันยังฉายส่อง
ใจลูกยังเห็นธงทองเหลืองเรืองรองรวงเรียง
หญ้าที่พ่อต่อรวงไว้ รักยังมีให้ลูกเกี่ยว
ตะวันหนึ่งเดียวดวงของพ่อยังส่อง
นา5 ธันวาทุกปี หลังเกี่ยว วางคันเขียวหอบรวงความรักเข้ามา
แม้ปีนี้จะเกี่ยว รวงข้าวเรียวทั้งน้ำตา
แต่5 ธันวา ปีนี้
จะยังเหมือนเดิม
ข้าวจะยังคงคอง น้อมรวงลงกราบดิน พ่อผู้เป็นผู้มิน พระเจ้าแผ่นดินของข้าว ข้าวที่ต่อชีวิต ด้วยแสงทองที่ส่องเรา พ่อคือขวัญข้าว ของลูกหลานชาวนาไทย 5 ธันวาทุกปี หลังเกี่ยว วางคันเขียวหอบรวงความรักเข้ามา แม้ปีนี้จะเกี่ยวรวงข้าวเรียวทั้งน้ำตาแต่5 ธันวาปีนี้จะยังเหมือนเดิม ข้าวจะยังคงคองน้องรวงลงราบดิน พ่อผู้เป็นภูมิน พระเจ้าแผ่นดินของข้า ข้าวที่ต่อชีวิต ด้วยแสงทองที่ส่องเรา พ่อคือขวัญข้าว ของลูกหลานชาวนาไทยข้าวที่ต่อชีวิต ด้วยแสงทองที่ส่องใจ ลูกหลานชาวนาไทย น้อมใจกราบพ่อผู้เป็นขวัญข้าว